สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
หนูชื่อเด็กหญิงนวินดา อริยะค่ะ
หนูชื่อเด็กหญิงณกิตา ศรีเกษมค่ะ
ชื่อเด็กหญิงณัฐชยา ดารักษ์ค่ะ
ชื่อเด็กหญิงกิ่งกาญจน์ เรืองวิวัฒนชัยค่ะ พวกเรามาจากชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 โรงเรียนเรยีนา วันนี้จะมาสาธิตวิธีการทำยาดมสมุนไพรค่ะ วัตถุดิบและอุปกรณ์ของเรานะคะ ได้แก่ อบเชย กานพลู พริกไทยดำ ลูกผักชี ลูกกระวาน การบูรพิมเสนเมนทอลค่ะ สมุนไพรการบูรพิมเสนจะใช้ทั้งหมด 10 กรัม เมนทอลใช้ 30 กรัมค่ะ ส่วนอุปกรณ์จะมีครกบดยา ภาชนะใส่และก็ช้อนคนค่ะ
กานพลูนะคะ เป็นสมุนไพรไทยที่มีสรรพคุณแก้อาการปวดฟันค่ะ นิยมนำมาทำเป็นยาสีฟันหรือน้ำยาบ้วนปากค่ะ อบเชยนะคะ มีต้นกำเนิดมาจากประเทศศรีลังกาค่ะ แก้อาการวิงเวียนศีรษะ ลดความเสี่ยงในการเกิดโรคอัลไซเมอร์และพาร์กินสันค่ะ ลูกกระวานนะคะ จะช่วยขับลม แก้อาการปวดท้อง และนิยมนำไปดับกลิ่นอาหารค่ะ
ลูกผักชีนะคะ ลดการอักเสบ ช่วยรักษาน้ำตาลในเลือด ช่วยไขมัน ช่วยขับลมแก้ท้องอืดค่ะ พริกไทยดำนะคะ ป้องกันมะเร็ง ช่วยกระตุ้นการย่อยอาหาร ช่วยแก้การไอขับเสมหะทำให้หายใจโล่งสะดวกค่ะ ส่วนเมนทอลการบูรพิมเสนนะคะ มีฤทธิ์เย็นทำให้หายใจโล่งสะดวก แต่ถ้าดมนานๆหรือดมมากๆเนี่ยอาจทำให้เยื่อบุทางเดินจมูกเกิดการระคายเคืองได้ค่ะ
สำหรับวิธีการทำนะคะ เริ่มจากเอาเมนทอลการบูรแล้วก็พิมเสนเนี่ยมาเทรวมกันเสร็จแล้วก็คนค่ะ คนไปเรื่อยๆนะคะ จนมันละลาย แล้วก็ละลายกลายเป็นน้ำเหลวใสแบบนี้ค่ะ แล้วก็พักไว้ก่อนนะคะ แล้วก็เรามาโขลกสมุนไพรกันนะคะ เริ่มจากเอาอบเชยเนี่ยใส่ลงไปก่อนค่ะ แล้วก็ลูกผักชี แล้วก็เม็ดพริกไทยค่ะ โขลกแค่พอหยาบนะคะ พอได้แล้วเนี่ยเราถึงจะเอามาใส่ในภาชนะที่เราเตรียมไว้ค่ะ ใส่กานพลูลงไปเลยนะคะ ลูกกระวานเนี่ยก็แกะแค่พอแตกก็พอค่ะ แล้วคราวนี้จึงใส่พิมเสนลงไปนะคะ แค่พอประมาณนะคะ คนให้เข้ากันค่ะ พอคนเข้ากันแล้วเราถึงจะเอามาหมักไว้ในภาชนะหรือว่าโอ่งบรรจุภัณฑ์นะคะ ประมาณ 10-15 วัน พอได้ที่แล้วเราถึงจะเอามาใส่ในภาชนะหรือบรรจุภัณฑ์ที่เราเตรียมไว้ค่ะ ปิดฝา เพียงแค่นี้เราก็ได้ยาดมสมุนไพรเอาไว้ใช้หรือไว้จำหน่ายได้แล้วค่ะ
ขอจบการสาธิตการทำยาดมสมุนไพรเพียงเท่านี้ค่ะ แล้วมาพบกันใหม่ในการทำสเปรย์ไล่ยุงนะคะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ